สวัสดีครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผมไร้สังกัดดังซึ้งฮะ อ่าคลิปนี้อ่าอยู่ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับ มาพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ อ่าที่ร้านเมืองตรุงผักสดนะครับ ที่เขาได้อ่าขายของกันนะทั้งวันทั้งคืนนะครับ หรือว่า อ่าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับนะครับ ตอนนี้นะครับลูกค้ากำลังอ่าเริ่มเข้ามาในช่วงเย็นๆนะ ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับ เพราะว่าพายุจะเข้าอากาศมันร้อนก็ฝนจะตกนะ ก็ ลูกค้าอาจจะกลัวฝนนะ หรือว่ามันร้อนก็จะเข้ามาในช่วงเย็นๆนะครับ อ่ามาดูฮะช่วงลูกค้ากำลังเข้าพอดีครับกำลัง อ่าวุ่นๆนิดหนึ่งในช่วงเย็นๆนะครับ เนี่ยครับกับอ่าลูกค้าที่มาเลือกสรรผัก นะครับ สิบห้าบาท นี่ครับกับบรรยากาศที่ ลูกค้านะครับ มาเลือกซื้อผักนะฮะก็ประมาณนี้ครับ อ่าเป็นช่วงจังหวะที่ลูกค้าเข้ามา อ่าพร้อมกันนะฮะ
อันน้าหอมแดงเติมหน่อย
เอาออกมาออกจากทางอ่ะ เออ
สี่ห้าแปด สี่ห้า หนูพูดว่าร้อยยี่สิบห้า ห้าร้อย ห้าร้อยหนูพูด
นะครับทางร้านก็จะเป็นช่วงๆนะครับกับลูกค้าที่ มาเลือกซื้อผักนะครับไม่ใช่ว่าจะมีอยู่ตลอดนะครับผมจะเป็นจังหวะช่วงเย็นๆจังหวะการเลิกงานนะครับ ทางร้านนะครับเขาก็จะให้ลูกค้าได้หยิบของนะพี่น้องดูเอานะหยิบของกันเอาเองนะครับทางร้านบริการอยู่หน้าโต๊ะนะครับอย่างเดียวนะครับลูกค้าอยากได้ของประมาณไหนนะครับ ก็หยิบเอามาเลยครับ
รับสองร้อยยี่สิบบาท
ขอบคุณค่ะ
รับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท
นี่แหละคือบรรยากาศที่ร้านของเราครับ ก็จะประมาณ
สิบบาท
อ่าช่วงเย็นๆก็จะประมาณนี้ฮะนะครับ ถามว่าทุกวันไหมก็อาจจะไม่ทุกวันนะครับผมแต่ก็ ถ้าลูกค้าเข้ามานะส่วนมากนะครับส่วนมากลูกค้าจะเข้ามาพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าไม่มีก็คือไม่มีเงียบนะครับมีแต่ทีมงานนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะนะครับกับลูกค้าที่เลิกงานมาพร้อมกันหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง
ใช่
ใจเย็นแล้วนะครับ ใกล้ใจเย็นแล้วก็จะ
หนึ่งร้อยสิบบาทสามอันเท่าไหร่
ลูกค้าก็จะมาเอา ซื้อผักเพื่อที่จะไปทำกิน
สองอันหนึ่งร้อยสิบบาทแล้วสามอันเท่าไหร่
เอาไปให้ก็ทำให้กันนะ
เก่งมาก
ตัวสิบบาทที่กรอกขายมีไหมต้นหอม
จังเก่งจัง หนึ่งหกห้า หกสี่สี่ หกสี่สี่
อะไรนะหนึ่ง
ห้า
รับสองร้อยสามสิบบาท
สองร้อยสามสิบครับ เอาให้เป็นโลหนึ่งเลยไหมจ๊ะใช่ เขียวหนึ่งร้อย ข้าวเขียวข้าวทองหนึ่งร้อย ได้เหรอ
กระเจี๊ยบลุง
กระเจี๊ยบ
ร้อยยี่
ไม่ใช่กระเจี๊ยบ
เย้มึงไปดูป้ายด่วน
ยกหัว ร้อยหนึ่งนะ
รั่วตะหวา
ไปมาเลยก็ไปดูเลยมัน มันไม่ถูก
ได้ท่อหาโลล่ะ
โลสามสิบ ร้อยหนึ่ง
มันได้ขายได้ท่อหาโล ร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบเนาะ
อะไรกระชายกอบ่
ไอ้ท่อหาโล
ท้อห้าโล
โลละสามสิบบาท
ท้อห้าโลมันขายโลละสี่สิบไม่ใช่เหรอแล้วก็
โลละสามสิบเนี่ย
เขาบอกว่านี่นะเนี่ยอ๋อ
อืมขายเยอะ ขายหน่อยสี่สิบ
อันนี้ของใครเนี่ยโม
ของเจนุชเอาแม่คนที่จ่ายค่ากระเทียม
เอาไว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 
เข้าใจตังค์แล้ว
นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับสำหรับที่ร้านเรานะครับ
ทำไม
วางตะกร้าเลยวางไว้ตะกร้าล่างเลย
แม่ ลืม มันได้กระเทียมแล้วก็ลืม
ในช่วงเย็นๆครับประมาณนี้เลยครับ ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับ สำหรับร้านเราก็ในช่วงเย็นๆนะครับก็จะมีเอ่อผักใหม่ๆมาลงด้านหน้านะครับอีกนะครับวันนี้นะครับใครอยากได้ผัก อ่าใหม่ๆสวยๆงามๆก็ เอ่อลองมาดูในช่วงเย็นๆได้นะครับ หรือว่าจะเอาผักไปขายนะฮะก็ลอง อ่าแวะเข้ามาดูได้ครับในช่วงเย็น
หวานสี่ร้อย
สิบกิโล อ่าทำงานอ่ะแม่เพิ่มดองหวาน กองข้างหลัง แมนดองหวานปิ๊บหนึ่ง
เอา เป็นหนึ่งร้อยเก้า ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แปดเอาใส่ถุงเลยใส่ถุงเลย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยสามสิบเจ็ด อะไรคำเนี่ย ยัง เดินไปกลับบ้านวันนี้ เก่งนะ
นะครับ งานเข้ามาพร้อมกันสองงานครับตอนนี้ครับผม
เก่งมาก ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ
เอ่อโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะฮะร้านเมืองตรุงผักสดเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม